กัด เดี๋ยวจะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะ พระองค์ทรงสั่งสอนให้พวกเราประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขเพื่อความเจริญ ฟังให้ดีนะพวกเรานะเพื่อความสุขเพื่อความเจริญ นะเพื่อความบรรเทาทุกข์พ้นทุกข์ แนวทางก็คือ ทานศีลภาวนาทานศีลภาวนานี่แหละ เป็นอาตมาก็ย้ำอยู่นี่แหละว่าทานก็ทานจริงหรือเปล่า ศีลก็รักษากันบ้างไหม เออ หลวงปู่ท่านพูดนะอาตมาก็ ก็อมยิ้มเลยนะพวกเรานะหลวงปู่ท่านว่า จะมีไหมสัก สักสองเปอร์เซ็นต์ไหมท่านว่าอย่างนี้นะ แต่นั่นท่านพูดถึงยุคของท่าน แต่ยุคเราอาตมาว่ามีสักกี่เปอร์เซ็นต์ไหมพวกเราพวกเราร้อยหนึ่งนะร้อยละสองจะมีไหมรักษาศีลนะ อ้าวคนอยู่วัดไง ไม่ชีแม่ขาวไง ไม่ชีแม่ขาวก็คิดว่าตัวเองมีศีลห้าเหรอ ทำไม ไม่สำรวมวาจาไงพวกเราไม่สำรวมวาจาก็ผิดศีลไปแล้ว นะกล่าวโทษนินทานะผิดศีลไปแล้วผิดศีลมุสาวะมุสาไง มุสามีอยู่สี่ข้อนี่ โกหก พูดคำหยาบส่อเสียดนี่แน่คำว่าส่อเสียดนั่นแหละพวกเรา เออสำหรับเพ้อเจ้อนั่นนะพูดไม่หยุดไม่หย่อนนั่นก็เรียกเพ้อเจ้อแล้วนั่นนะ เออ นี่นะ นี่แหละที่หลวงปู่ท่านบอกว่าจะมีสักสองเปอร์เซ็นต์ไหมนั่นนะท่านไม่ได้หมายถึงว่าชาวโลกเลยนะหมายถึงทั้งหมดเลยนะ หมายถึงอยู่วัดอยู่วาเลยนะ หลวงปู่ดูลท่านก็เคยพูดหลวงปู่ดูลนะ นะพระโกหกนะ หลวงปู่ว่าพระเราในมัวตั้งแต่ไปรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดว่างั้นท่านว่าอย่างนี้นะศีลห้ายังรักษาไม่ได้นี่เห็นไหมพวกเรา นี่แหละก็เรียกว่าแนวทางการปฏิบัติเพื่อความเจริญเพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อบรรเทาทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ เออทานศีลภาวนาภาวนานะยินดีอาตมาอยากให้ยินดีในการภาวนาอันนี้นี่หมายอันนี้ของพระเจ้าก่อนนะ อันนี้หมายถึงพระพุทธเจ้า ของพระก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาศีลก็ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องศีลก็บกพร่องไม่มีความตั้งอกตั้งใจที่จะรักษาศีล เออเป็นวินัยเป็นวินัยสะดวกอันไหนที่สะดวกค่อยทำอันไหนที่ไม่สะดวกไม่ทำอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าเราไม่เคารพในพระพุทธเจ้าเลยนะพวกเรานะ สมาธิเป็นหน้าที่ของพวกเราโดยตรงเลย โดยตรงเลยนะ อันนี้นี่พูดตามตามหลักของพุทธเจ้าก่อนนะ เออปัญญาน่ะมันไม่ต้องพูดหรอกปัญญามันเกิดเองมันเป็นเองมันเกิดจากการสมาธินี่แหละ นะถ้าใครประพฤติปฏิบัติเป็นปฏิบัติถูกปฏิบัติถึงนะ หลวงปู่พูดฉะนั้นแหละโอ้ยชื่นใจเลยใช่เลยว่างั้นเถอะ นึกกันทีแล้วโอ้ถ้าใครไม่ปฏิบัติก็จะไม่รู้เรื่องจะไม่เข้าใจ หลวงปู่ท่านบอกว่า ปัญญาน่ะนะวิปัสสนาน่ะมันเป็นเองมันเป็นครั้งเดียวนั่นแหละถ้าใครปฏิบัติถึงจะรู้ถึงจะชื่นใจว่าโอ้ยใช่อย่างนี้นะ นะถ้าผู้ไม่ปฏิบัติจะไม่รู้เรื่องเลยมันจะเกิดขึ้นเองได้ยังไง นะอันนี้คือศีลสมาธิปัญญาสำหรับพระภิกษุสามเณร นะทีนี้ ย่นย่อลงมาเป็นส่วนเป็นเอกเทศก็คือวัดวาแต่ละวัดละวาเนี่ยท่านมีระเบียบท่านมีกฎมีระเบียบเพื่ออะไรอีกอันนี้น่ะนะ อันนี้พูดอีกครั้งครั้งหลายครั้งแล้วนะที่บอกว่าจะพูดอีกครั้งหนึ่งนี่นะ เพื่ออะไรก็เพื่อให้พวกเราเป็นคุณเป็นผู้ เป็นสมณชีพราหมณ์ที่งดงามไงพวกเรา เออ งดงามเบื้องต้นนะแต่ว่าบุญบารมี บุญกุศลมันจะเกิดจากการที่พวกเราทำข้อวัตรปฏิบัติข้อวัตรปฏิบัติท่านก็เอามาจากคำสอนของพระเจ้านั่นแหละแต่ท่านมาซอยมาแยกในในให้มันเข้าใน ภูมิประเทศ นะในสถานที่อย่างนี้นะมาซอยละเอียดให้มัน ในสถานที่แต่ละสถานที่เขาควรทำอย่างไรอย่างไรอย่างนี้นะนะ นะเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้คุยกับโยมสองคน นะ เขาทำงานทำการเขาซาบซึ้งตรึงใจมากกับการทำสมาธิ โอ้ยอาจารย์โยมทำงานเยอะมาก งานที่ไม่เคยทำโยมก็ทำได้ มันมาก็จะชอบไหว้เขาชอบไหว้เขาทำไมไม่เชื่ออาจารย์ทำไมไม่เชื่ออาจารย์โอ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้ว เออ อาจารย์ก็จะพูดเล่นๆอย่างนี้แหละทำไมไม่เชื่อทำไมไม่เชื่อโอ้ยเชื่อเชื่อแล้วเชื่อแล้ว ทำงานได้เยอะมาก ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยงานการอะไรต่างๆที่ไม่เคยทำก็ทำได้ นะซึ่งตำแหน่งก็ใหญ่โตนะนะแต่ว่างานการก็เยอะขึ้น ทำสมาธิ ตีสามเขาก็ทำนะพวกเรานะ เออตีสามเขาก็ทำจนถึงหกโมงเย็นนะเราเลิกหกโมงเช้านั่นแหละ อาจารย์เลิก ห้าโมงสี่สิบห้าเขาก็เลิกห้าโมงสี่สิบห้า เออตอนกลางวันก็นั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่ง นะ วันพระก็เออวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็จะนั่งนานหน่อยประมาณสักสิบสองชั่วโมงกันนะ เห็นไหมอานิสงส์ก็คือทำการทำงานได้ สะดวกไม่เหน็ดไม่เหนื่อยว่างั้นเถอะ นะ อีกคนนึงก็ เห็น พระพุทธรูป อยู่ที่โรงพยาบาล เออก็ไปกวาด อานามาก็นึกแล้วไปกวาดแล้วก็ไปนั่งสมาธิ พาเขานั่งพาไปนั่งสมาธิไปนั่งเองนั่นแหละผอ.ก็ว่าเอ๊ะ หมอคนนี้รู้สึกทำสมาธิ นะ นึกชื่นชมว่างั้นเถอะ นะนึกชื่นชม มาก็มาคิดอีกว่าเออ เขาไม่มีเวลาเขาเขายังทำสมาธิเขาไม่มีเวลาเขายังกวาดใบไม้นะพวกเรา อาตมาว่าใครไม่กวาดวันหนึ่งวันหนึ่งนี่โอ้โหมันเสียเวลาไปไม่รู้เท่าไหร่นะ นี่แหละที่แหละที่บอกว่าข้อวัดปฏิบัติเป็นการสร้างบารมีสร้างบุญสร้างบารมีไงจะบอกแล้วให้โอกาสแล้วไม่ทำมันก็จะ มา ไอ้เนี่ยไอ้ที่ประสิทธิสารบอกกันนะนะ มีเงินหมื่นเงินเงินแสนเนี่ยข้างหน้าอย่าโอเอาคนิ่งหาสองสลึงมามือให้คอยกำเอาไว้ ใช่ไหมสองสลึงมามือให้คอยกำเอาไว้คือมันอยู่ใกล้ๆตัวที่เราจะได้แต่ละวันละวันนะให้รีบทำให้เก็บเอาทุกวันเนี่ยนะพวกเรา นี่มันถึงจะรวย อาจจะไปรอที่จะให้มันอุ้ยโครงการใหญ่ๆแล้วว่า ได้ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยน่ะนะค่อยไปทำนะมันไม่ได้หรอกอย่าอย่าไปอย่าไปฝันถึงว่างั้นเถอะเอาในปัจจุบันเนี่ยคุณจะไปเอาตอนไหนอย่าไปเอาตอนใกล้ตายเหรออย่ามาพูดนะ แค่ปัจจุบันเนี่ยเราแข็งแรงอยู่ทั้งสติปัญญาทั้งร่างกายก็แข็งแรงเรายังไม่ทำเนี่ยอย่าไปทำตอนนั้นจะไม่ได้ คนก็ถามปัญหาอาจารย์เยอะแยะนะ บางคนก็บอกว่า ในเมื่อเราเอาอะไรไปไม่ได้เราจะต้องทำทำไมน่ะ เออไม่ทำจะกินอะไรอ่ะ เออไม่ทำจะกินอะไร แล้วเราก็ปล่อยวางไปนะมันปล่อยวางได้ตอนนั้นมันไม่ว่าหรอกถ้ามันปล่อยได้เรา ลำพังปกติก็ไม่มีสติสตังค์แล้วยิ่งมาเจ็บมาป่วยใช่ไหมพวกเราเวลาเจ็บป่วยเข้ามามันเจ็บมันทรมานเวทนากล้า มันจะเอาอะไรมาระลึก แต่ถ้าทำให้มันเป็นอุปนิสัยทำให้มันติดอยู่ในสันดานน่ะนะถึงจะนอนก็รู้น่ะนะ เออถึงจะนอนก็รู้ เนี่ยถึงจะนอนก็พิจารณาทำทำในมันมันมันเขาเรียกว่าใน มโนสำนึกนู่นน่ะ พิจารณาธรรมในขณะที่นอนนะพวกเราดูดิ นะ เนี่ยอันนี้ข้อวัดปฏิบัติถ้าพวกเราทำไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็จะได้อะไรพวกเราทำงานไม่ตั้งใจจะได้อะไร นะถ้าทำงานโรงงานหรือทำงาน ราชการ ทำงานเอกชนไหนเขาก็ไล่ออกแล้ว คุณจะได้เงินได้ยังไง นะแค่นี้แหละแค่บอกให้ตั้งใจที่ทำข้อวัดปฏิบัติแล้วมันไม่เยอะทีนี้นะที่บอกนะมันไม่ได้เยอะ เออ มันไม่ได้เยอะเวลาว่างมันเยอะก็บอกแล้วไง เออ กวาดลานวัดก็แค่ชั่วโมงเดียวเขาให้นะชั่วโมงเดียวนะ เออถูศาลาถึงสิบห้านาทีนะถึงถูศาลาเนี่ยนะ นั่งสมาธิก็ช่วงละสองชั่วโมงเอง นะ บวกลบคูณหารนะสองชั่วโมงนะว่างั้นเถอะ แค่เนี้ยหกชั่วโมงอ่ะเวลาเท่าไหร่ทีเนี้ยเอายี่สิบสี่ชั่วโมงนะดูดิ เนี่ยแต่ถ้าเราทำอะไรทำอย่างอื่นได้เนี่ยนะ ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ เราก็น้อมมันใส่ตัวเองบ้างที่อาจารย์พูดนะมันจริงไหมนั่นนะ เล่นโทรศัพท์ดูโทรศัพท์นะดูได้ทั้งวันทั้งทั้งวันเนี่ยทำไงเอาทั้งวันทั้งคืนน่ะแปลว่ายังไง อันนี้นี่นึกนึกก็หาตัวเองนะน้อมก็หาตัวเองนะอย่ามานึกถึงอาจารย์นะ เออ เออข้อวัดปฏิบัติทำไมอ่ะอะไรก็ไม่เอาอย่างไงก็ไม่เอานั่นน่ะมันแปลว่ายังไงอย่างนี้นะพวกเราคือข้อวัดปฏิบัติบอกแล้วว่านี่คือหลวงปู่ท่านคือแต่ละวัดละวัดท่านซอยมาจากพุทธเจ้านั่นแหละ ซอยละเอียดมาจากพุทธเจ้าที่ให้พวกเราทำนั่นนะ เออเพื่อจะเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อเป็นคุณงามความดีของพวกเราไม่ใช่อะไรหรอก บุญกุศลมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ว่าบวชนานๆนะเป็นบุญกุศลไม่ใช่นะพวกเรานะ เออ ประพฤติปฏิบัติอาตมาไม่มีไม่มีบุญไม่มีบารมีหรอกแต่มาพูดได้ ไม่มีบุญบารมีจริงนะบารมีนี่ไม่เกิดบารมีนี่ไม่ค่อยเกิด แต่ว่ากล้าพูดได้ ว่าให้พระนี่แหละ เราก็เคยตำหนิพระว่าให้พระ สองกรณี กรณีหนึ่งก็คือครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่นะ ไปตำหนิติโทษกันนะอาตมาก็บอกเลยนะ โอ้ยอย่าไปว่าครูบาอาจารย์เลยอย่าไปตำหนิติโทษเลยอย่าไปตำหนิติโทษกันเลย พวกเราบวชสี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีเนี่ยไม่เท่าท่านบวชสองปีหรอก แมนยูว่างี้นะพวกเรานะ แมนยูแมนยูแล้วคุณจะไปว่าแมนยูนั่นน่ะ มันใช่อยู่ว่างั้นเถอะแต่ทำไมคุณไปตำหนิครูบาอาจารย์หรอก เออนี่แปลกไหมพวกเราแต่บางคนชั่วนั่นแหละขอโทษขอโทษไม่อยากจะพูดคำนี้ไอ้มันชั่วนะคนชั่วก็มองไม่เห็นความดีนั่นแหละจริงๆนะอาตมาก็ขำขำนะเมื่อก่อนก็เขาสงเอ๊ะ ทำไมเขาไม่รู้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีความดีแต่ทำไมไปตำหนิคนอื่นอ๋อเขาไม่มีปัญญาเองเขาคนชั่วว่าอย่างนั้น เออ แล้วเราอันนี้อันนี้อาตมาพูดให้ครูบาอาจารย์นะไอ้เรื่องตัวเองก็เหมือนกัน บอกเพื่อนเลยพวกท่านบวชมาสิบปียี่สิบปีเนี่ยไม่เท่าผมบวชสองปีนะ เพื่อนว่ายังไงรู้ไหม ใช่อยู่ครับอาจารย์แมนยูเหมือนกันนั่นแหละ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคือไม่ทำเลยไง ตั้งแต่บวชมาเนี่ยไม่ทำอะไรเลยไม่แต่ข้อวัดปฏิบัติก็ ลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างเงี้ยนะนะทำสมาธิภาวนากี่ปีมันจะได้ในเมื่อคุณไม่ทำสักสักครั้งเลยนะพวกเรา เออสี่ห้านาทีนาทีห้านาทีก็จะตายแล้วนั่นนะแล้วเราทำน่ะปีหนึ่งปีหนึ่งเท่าไหร่กี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะถาม เขาก็รู้นะเขายอมรับนะว่าเออใช่อยู่ครับใช่อยู่ครับอาจารย์ พวกท่านบวชมายี่สิบปีไม่เท่าผมบวชสองปีหรอกผมปฏิบัติสองปีแล้วพวกท่านเลยนะ เอาจริงไหมพวกเราจริงไหมเอา เช้าก็ไม่ทำบ่ายก็ไม่ทำเย็นก็ไม่ทำ เออข้อวัดปฏิบัติก็แค่ลูบๆคลำๆอย่างเงี้ยนะนะ ชั่วโมงนึงทำประมาณสักห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยนะมันจะได้อะไรเอา เอาเขาทำชั่วโมงนึงเขาทำ เต็มชั่วโมงตัวเองทำแค่สี่ห้านาทีอย่างเงี้ยลองคิดดู เราบวกลบคูณหารลองดูรวบรวมลองดูดิวันละสี่ห้านาทีห้านาทีไอ้คนหนึ่งเขาทำมาวันละเท่าไหร่แต่นี่เนี่ย ลองดู ฟังให้ดีนะน้อมนึกเลยที่ว่าเอ๊ะข้อวัดปฏิบัติมันเป็นการ หลวงปู่ก็มาก็อ่านให้ฟังแล้วขณะผู้มาพูดเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ก็อ่านให้ฟังแล้วแล้วข้อวัดปฏิบัติทั้งหลายเป็นการปลูกฝัง เออปลูกฝังให้เป็นคนดี การบวชเข้ามาในพุทธศาสนา ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติเนี่ยนะด้วยความเคารพเนี่ยนะไม่ได้มากก็ได้น้อยไม่ได้น้อยก็ได้มากกันว่าอย่างนี้นะนะ เป็นการปลูกฝังด้วยนะท่านบอกนะเป็นการปลูกฝังนิสัยน่ะนะ เออ อย่างนี้นะจะให้ว่ายังไง หลวงปู่วัด นู้นวัดดอยธรรมเจดีย์หลวงปู่แบนน่ะนะวัดพระนะพวกเราไปคารวะนะห้าโมงแล้วนะ พระเนรก็ยังกวาดขยะ ใส่รถเข็นนั่นแหละ วัดท่านสะอาดสะอ้านมากมาก อุ้ย เรามานึกแค่อะไรชั่วโมงเดียวเอง ถ้าอาจารย์ไม่ทำไม่ว่านะถ้าอาตมาไม่ทำไม่ว่านะ ถ้าอาตมาไม่ทำมันจะไม่ตำหนิเลยนะบอกสอนแต่สั่งแต่คนอื่นจริงๆครูบาอาจารย์รุ่นอาตมานี่ไปดูเลย เนี่ยเร็วๆนี่แหละโยมบอกเอออาจารย์เขาก็ไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ทำเหมือนอาจารย์หรอก ท่านรับแขกไงอาจารย์ไม่รับนะอาจารย์ไม่รับแขกนะ ถึงเวลาทำข้อวัดปฏิบัติอาจารย์ก็ทำของอาจารย์นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของราชการจริงๆอะนะ ก็ทำให้เห็นอยู่ในหรือว่ามันทำเยอะเกินไปเลยเลยเพื่อนเลยสบายแล้วยังไงก็งงๆอยู่ นะ เอาเอาทบทวนให้ดูนะ พระธรรมวินัยนะเป็น แนวทางของการประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรเทาทุกข์เพื่อพ้นทุกข์เพื่อเป็นการสร้างบุญบารมี นะแต่เราต้องทำให้มันครบนะครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ท่านชี้แนะแล้วท่านบอกแล้วให้เป็นเราให้เราเนี่ยแนวทางนี้นะแนวทางการที่จะเป็นบุญเป็นกุศลท่านว่าอย่างนี้นะนะ เออ ถ้ามันออกจากแนวทางนี้ไม่เป็นบุญเป็นกุศลนะแค่นี้เองนะนะพวกเรานะพิจารณาดู เอออันไหนที่มันไม่ดีนะนะอย่าไปส่งเสริมมันอย่าไปสนับสนุนมันก็บอกแล้วไง โกรธมันเลยจิตอันไหนที่มันไม่ดีนะอย่าไปโกรธครูบาอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้พูดดูโดยไม่ได้พูดโดยตัวเองไม่นั่นนะอาจารย์ไม่ได้เรียนมาอาจารย์ไม่มีความรู้ เนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าจงเป็นศัตรูกับจิตเป็นมิตรกับลมหายใจนั่นนะ มันบอกมันเยอะใบไม้มันเยอะนะไม่มีใครกวาดนะนะ มันบอกว่าโอ้พอเถอะพอเถอะอาจารย์ไม่พอไม่เชื่อมัน ไม่เชื่อมันนะพอเถอะอ๋อมันไม่พอ อันไหนที่มันบอกอันไหนที่มันไม่ดีน่ะนะเยอะมากเลยน่ะนะอันไหนที่ไม่ดีเนี่ย เออ ไม่เชื่อมัน เขาเรียกว่าฝึกไม่ได้ไม่ได้เชื่อจิตเลย เพราะจิตก็บอกแล้วว่าจิตมันหลอกลวงจิตมันกวัดแกว่งแส่สายจิตมันหาเรื่อง จิตหลอกลวงสัตว์ทั้งหลายให้ลุ่มหลงแล้วยินดีในนี้ในในวิสัยของมารน่ะนะรู้ไหม มารนั่นคือกิเลสมารน่ะนะ แล้วยินดีในวิสัยของมารที่ลวงให้ลุ่มหลงกันว่าอย่างนี้นะดูดิว่าเราจะไปเชื่อมันได้ยังไง มันมาขำนะพอเราจะมาไม่ได้โกรธนะ เห็นบางคนบางท่านนี่บอกยากๆนี่โอ้ยเห็นมันเห็นกิเลสเขาเห็น ขอโทษขอโทษอย่าบอกว่าเห็นจิตเลย เห็นกิเลสแล้วว่างั้นเถอะ สงสารนะพวกเรานะว่าเอ้าตกลงคุณมาอยู่วัดเพื่ออะไรเนี่ยอยู่มาสี่สิบห้าสิบปีมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่อยู่ในร่องรอยของคำสอนของพุทธเจ้าไม่อยู่ในร่องรอยในปฏิปทาของครูบาอาจารย์สักนิดเลยนะนะสวนทางกันหมดเงี้ยนะ ไม่ต้องบอกเลยว่างั้นเถอะโยมเขาชาวบ้านชาวช่องเขาที่ เขาเชื่อ อาตมาหรือว่าเชื่อครูบาอาจารย์นะเขาบอกเลยเขารู้เลยนะว่าเขาจะไปยังไง เขารู้เลย ว่าจิตใจที่เขาเป็นทุกวันนี้ถ้าตายไปเนี่ยเราไม่ได้กลัวเลยว่างั้นเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจมัน มันอยู่ในบุญกุศลตลอดเวลาไง จิตใจที่จะไปโกรธเกลียดเทียดชังคนนู้นคนนี้หรือไปลุ่มหลงอะไรต่างๆเนี่ย คนที่พูดไม่ใช่คนยากจนนะคนที่มีความเป็นอยู่ที่ดีนะ เขาไม่ได้ตื่นเต้นกับสมบัติพัฒฐานอะไรเลยว่างั้น เออไม่ได้ติดเลยว่างั้นรู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหนว่างั้น เออเอา อาราธนาศีล